สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆไปทุกพื้นที่ทุกกลุ่มเพื่อน สมาชิกชาวเกษตร ทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชม ทาง YouTube ในขณะนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ พามา สำรวจแปลงนา ข้าว สายพันธุ์ 5451 นะครับผมวันนี้ก็อายุ 32 วันนะครับ 32 วัน เดินสำรวจดูนะครับผมหลังจาก ฉีดยา ป้องกันแมลงเชื้อรา นะครับผมก็ฉีดไปอย่างนี้นะครับฉีดได้ ไป 3-4 วันแล้วครับ ฉีดไป 3-4 วันก็เมื่อคืนเจอฝนตกหนัก โซนแถวบ้านสวนนะครับผมก็ ตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แต่โซนในเมืองก็สอบถามก็บอกว่าไม่ค่อยแรงมากนะครับผม วันที่ 19 20เขาเรียกว่า มรสุม พายุโซนร้อน ก็น่าจะได้โดนไปทุกพื้นที่นะครับผมโดยเฉพาะทางภาคกลาง ภาคตะวันออกเนาะก็แถวชลบุรีก็เห็นว่าหนักเลย แต่เมื่อวาน นะครับผม ก็วันนี้ก็กรมอุตุแจ้งเตือนว่าน่าจะหลายจังหวัดเป็น 50-60 นะครับประมาณ57จังหวัดได้ดู จากกรมอุตุนะครับผม นี่ก็เริ่มก่อตัวใหม่แล้วครับเมฆ เริ่ม มารูปแบบนี้ถ้ามาจากเขามาจาก บนเขาจากชาติการนครไทยวังทองก็ มีสิทธิ์จะ ถึงนะครับถ้าขึ้นมารูปแบบนี้ มีสิทธิ์จะโดนนะครับ โดนอีกระลอกนะเมื่อคืนทั้งลมทั้งฝนอย่างแรงนะครับผมก็ ช่วงหัวค่ำก็มีแต่ลมนะครับผมก็ช่วงดึกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง มาอย่างแรงเลยนะครับผมก็ได้ระดับน้ำ เต็มเลยนะครับผมก็ พอดีในที่ทางชลประทานที่เขา บอกว่าจะไม่ปล่อยน้ำแต่ปกติจะปิดวันนี้นะครับผมแต่ก็ยังเห็นเต็มคลองล้นเลยนะครับผมเพราะน่าจะได้จาก เขาเรียกว่า ได้จาก น้ำฝนทั่วด้วยนะครับ จากเมื่อคืนและโดยเฉพาะบางจุดก็ ข้าว ที่เขาหว่านกันในช่วง มกรากุมภานะครับมกรา ที่หว่านข้าวกันก็ช่วงนี้ก็เริ่มออกรวงเริ่ม ตั้งท้องออกรวงกันแล้วนะครับผมก็ชลประทานกันเลย จาก เห็นว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายไม่มั่นใจนะครับผม ปกติที่ถ้าปล่อยมาก็จะรอบสุดท้ายก็เมษา พอจะปล่อยน้ำให้ก็เรียกว่า ชาวบ้านได้เล่นน้ำคลายร้อนด้วยเด็กๆเล่นน้ำคลายร้อนในช่วงสงกรานต์ แต่ปีที่แล้วก็น่าจะกลาง ประมาณ20อย่างเงี้ยครับผม ประมาณก็ปิด ประมาณ20มีนาปีที่แล้วก็ปิดเลยนะครับผม รอบนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันแต่ก็ หลายท่านก็บอกว่าบางคนก็บอกว่า ปล่อยบางคนก็ว่าไม่ปล่อย ก็ ช่วงใครที่ปลูกข้าวรอบหลังอย่างผมนี่ก็เริ่มก็อัดน้ำกัน เต็มที่นะครับผมส่วน ได้น้ำฝนมาเพิ่มอีกนะครับผมจากเมื่อคืน จริงๆของผมก็มันมีระบบโซลาร์เซลล์ครับระบบโซลาร์เซลล์แต่ คือ ที่น้ำมันได้ต้องแบ่งไม่ว่าจะเป็นโคกหนองนาเนี่ยครับโคกหนองนา1 ไร่ 2 งาน ต้องเอาน้ำเข้า เพราะ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อนเนาะ อากาศมันร้อนแล้วก็มันแห้งไว น้ำลดไวมากเลยก็ต้องแบ่งเข้า สระ ส่วน ช่วงนี้ก็จะหันเข้าไปที่สระ ใหญ่หันไปโคกหนองนาเก็บน้ำไว้ เพราะป่ายังไม่โตนะครับลงป่า ไว้ หลายพันตัวเกือบหมื่นตัวนะครับผม และอย่างก็ของคุณตาแกด้วยแปลงติดกันเนี่ยครับผมแกเพิ่งลงกค61ไปก็ เพิ่งแกก็อัดน้ำมาได้เต็มที่แล้วก็หว่านปุ๋ยไป เรียบร้อยข้าวเพิ่งได้10กว่าวันนะครับเพิ่งได้10กว่าวัน ก็ ต้องรอลุ้นนะครับระบบ ว่าจะปล่อย หรือไม่ปล่อย เมษานะครับผม แต่วันนี้มาพูดคุยกันเรื่องข้าวนะครับผมก็ได้อัด ควบคุมแมลงเชื้อรา นะครับผมตอนแรกก็เป็นโรคใบ ด่างใบขาวเลยนะครับผม หลายจุดเลย ก็หลัง จากฉีดไปนะครับก็เริ่มเบา เริ่มเบาเริ่มบางตาแล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่ไว้ใจนะครับผมก็ช่วงนี้ช่วงข้าวที่ กำลังที่ บอกเสี่ยงอันตรายเลยไม่ว่าจะเป็นแมลงเชื้อรานะหลังจากที่เราหว่านปุ๋ยไปนะครับผมพอหว่านปุ๋ยไปก็ข้าวเขียวนะครับเขียวว่า เป็นที่ ล่อหูล่อตา พวกเหล่าแมลงและเชื้อรา ต่างๆนะครับผม อันนี้ก็ เหลือปุ๋ยไว้หน่อยก็กะว่าจะมาโรยๆสักหน่อยนะครับเพราะ ช่วงแถบนี้จะเห็นแบบเหลืองๆหน่อยใบเริ่มเหลืองนะครับผมเหมือน ปุ๋ยเริ่มหมดฤทธิ์นะครับผมเพราะ โซนนี้มันจะ ไวนะครับเพราะ เป็นที่ ผมดัน ได้ให้เอารถ ไถปรับที่นะครับจากตรงนี้มัน สูงโซนนี้มันสูงดันมาโซนนี้ต่ำ นะครับผมก็ดันมาจากฝั่งนี้ต่ำกลายเป็นสูงจากฝั่งนู้น สูงกลายเป็นต่ำดัน น่าปวดหัว <laughs> คือปรับไม่ได้เลยนะครับผม แต่ก็ค่อยเอารถ เขาเรียกตามรถไถเดินตามเนาะมาลูกมันออบสองตามแล้วค่อยยังชั่วนะพอได้นะก็ มันซ่อมข้าวกันเยอะ ก็ กลายว่า ตรงไหนที่ได้ดินเก่านะครับโซนอย่างมุมนู้นนะครับที่ดันมา ผิวดินนะครับก็จะเขียวนะครับโซนนี้ก็ที่ดินที่โดนเอาผิวดิน ไป ไว้ฝั่งโน้นก็จะดูเหลือง ใบเริ่มเหลืองแล้วนะครับผมดูเหมือนเขาเรียกว่า ปุ๋ยหมดแล้วนะครับ จริงก็ว่าจะมาโรยสักหน่อย น่าจะได้อยู่ นะครับผมที่เตรียมไว้เผื่อไว้ โซนพวกนี้ครับผมพอที่ฝนตกมาเมื่อคืนก็ ทำให้ระดับน้ำมันเยอะเนาะแล้วก็ รอสัก 2-3 วันก่อน รอสัก 2-3 วันก่อนนะครับผมรอ พายุฝนลูกนี้ก่อนนะครับ และปัญหาอย่างที่เจอนะครับช่วงที่ผมหว่านปุ๋ยแล้วก็พอดีผมรอตัวยา นะครับผมนนโซนนั้นทางทิศตะวันตก เป็นข้าวหนาแต่หนามันเกิดหนานะครับผมโซนพวกนี้บางเลยนะครับผมแต่ บางแต่ดูแลแต่ก่อดีนะครับผมโซนนู้นก็ หนาแล้วก็เขียว ก็เป็นนอน พวกแมลงต่างๆแต่อยู่โซนนั้นเยอะมากเลยครับผม เดินสำรวจก่อนที่ไล่ฉีดยาแล้วก็ แมลงกินใบปลายใบร่วงเต็มเลยนะครับผมร่วงเต็มเลยครับเป็นใบข้าวใบกุดไปเลยโซนนั้นทั้งแถบเลยนะครับผม บอกเลย จังหวะได้ยามาก็รีบอัดนะครับผมรีบเบาไม่งั้นจะ เกิดปัญหาใหญ่โตเลยสำหรับหนอนนะครับผม แล้วก็ป้องกันเพลี้ยพวกแมลงต่างๆนะครับผมแล้วก็ ลองดูนะครับผมอันนี้ผมปรับ ตัวยาใหม่นะครับผมจากรอบที่แล้วเพราะ รอบนี้ก็ดูตาม พี่ๆน้องๆในกลุ่มชาว นาเหมือนกัน ก็เราก็ได้แนะนำได้พูดคุยกันมั่งว่ายาตัวนี้แน่นอนยาตัวนี้ใช้แล้วก็โอเคก็ลองมาใช้ดูครับผม ลองใช้ดูนะครับผมก็เดี๋ยว ต้องเดินลงสำรวจด้วยนะครับตรงว่าเราไม่ใช่ว่าจะเดินดูแต่ตามคันนาอย่างเดียวนะครับผมต้องเดินลงดูกลาง นาด้วย โอ้ยเมฆมืดหมดเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ส่วนวิ่งบนนี้ไม่มีปัญหาครับอย่างเขียว ก็จะมีเหลืองๆบางโซนหน่อยเพราะที่มันโคกนะที่มันปรับไม่เสมอนะครับผมช่วงที่ หล่อน้ำไปแล้วก็ แสงโซลาร์เซลล์นะครับน้ำก็มันก็ยัง ไม่ท่วมโซนนั้นนะครับ ในก่อนที่เขาจะปล่อยน้ำชลประทานมาก็กลายเป็นว่าข้าวก็จะเป็นออกเหลืองๆหน่อย จะไม่ค่อยสมบูรณ์อย่างโซนเนี้ยคือได้น้ำตลอด นะครับผมแต่ก็เริ่ม เขียวเริ่มเดิน ฉีดยาแล้วก็สังเกตดูแล้วก็ได้น้ำก็ ต้นก็เริ่ม ปรับ สมดุลนะก็ได้ปุ๋ยไปด้วยก็ได้ อันนี้หน่อยนะครับผม มา ดูอย่างโอก ดูสังเกตใบข้าวต่างๆนะครับผมอย่างนี้ครับตอนแรกจะเป็นใบ อย่างนี้เลยครับผม ด่างข้าวเยอะมาก ตัวนี้ผมก็อัดยาไป ก็ดูแล้วก็ บางหู บางตา นะครับผมแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวก็ คอยสังเกตดูเรื่อยๆนะครับผมจะ ถ้าเห็นท่าไม่ดีก็เดี๋ยวจะ ไล่อัดอีกรอบนะครับผมก็ในช่วง7 วัน 10 วันนะพวกแมลงต่างๆนะครับผมพอนี้ข้าวเริ่มได้32 วันแล้วนะครับผม นี่ก็ดูแล้วก็ยังก็พอโอเคหน่อยนะครับผมก็ยัง พอ มองแล้วก็ยังพอแตกกอหน่อยๆแต่หลายท่านก็บอกว่าข้าวพันธุ์นี้ไม่แตกกอ นี่ก็ระบบน้ำมันล้นนะครับผมแต่ก็ต้องเพราะข้างล่างนี่ก็เยอะแล้วก็ต้องคอยปิด ต้องคอยมันสังเกต คอยเดินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำระบบ ไม่ว่าจะเป็น หนอนพวก แมลงหลายชนิดเลยนะครับผม แรง ไม่ว่าจะ แมลงปีกขาว บอกเพลี้ยกระโดดโซนนี้เมื่อวานได้คุยกับ ทาง ทิศตะวันตกทางแม่น้ำ น่านนะครับผมก็ได้คุยแกบอกว่าโซนนั้นเพลี้ย บอกโอ้เพลี้ยเล่นซะ เสียหายกัน เป็นแถบเลยนะครับผม เลยถามว่าโซนผมเป็นบ้างไหม ผม ก็ เป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับผมบางเพราะส่วนมากเขา ไม่ค่อยได้มันดู มันเดิน นาข้าวนะครับผมแล้วก็มาเจออีกทีก็บางทีก็เป็นไปแล้วเอาไม่ทันแต่อย่างของผมเนี่ยผมจะเดินสำรวจ ทุกวันนะครับผมอาจจะมี เวลาน้อยแต่ก็เอาในช่วง เย็นๆอย่างเงี้ยครับผม ก็ให้อาหารไก่อาหารปลาเสร็จทำ ภารกิจต่างๆเสร็จแล้วก็จะเดินดูนานะครับผมพอเราก็จะเดิน อันนี้ ซ่อม แล้วก็ดูแล ได้ทันนะครับผมนี่ก็อย่างของคุณตาแกก็61ตอนแรกก็ เป็น ไอ้นั่นเลยนะครับผมเป็น เพลี้ย หมดทั้งทุ่งนะครับพอดีผมให้ยาแกไป บอก ยาตัวนี้แน่นอนแล้วก็แต่ แกเพิ่งหว่านปุ๋ยไปข้าวเขียวนะครับผม แล้วก็มองดูแล้วก็ยัง มีใบด่างขาวเป็นโรคนะครับเหมือนของผมเลย ของแกดูหนาตาเลยครับหว่านปุ๋ยไม่ใหม่ เชื้อราแบคทีเรียพวกนี้ครับผม อันตรายหว่านปุ๋ยไม่ใหม่ของแก น่าจะ ปัญหาเหมือนกันนะครับผม แต่ก็ ผมก็บอกแกบอกยาที่บ้านก็มี เพราะ มีอะไรก็ช่วยกันแบ่งกันนะครับเพราะแกก็ช่วยดูแล ของผมเนี่ยครับดูแล เพราะผมทำงานประจำนะไม่ว่าจะการเอาน้ำเข้าให้หรืออะไรต่างๆแกก็เป็นคนดูแลให้ ครับก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมวันนี้พามาเดินดูข้าว5451อายุ32วัน32วัน เดินสำรวจนะครับผมเดินสำรวจเดินดู มาพูดคุยกัน ครับหลายๆเรื่อง หลายๆปัญหานะครับผมถ้าเกิดขึ้นมาแล้วจะแก้ไม่ทันนะครับผมเกิดการเสียหาย โดยเฉพาะ ช่วงนี้ ข้าวใกล้ๆจะเกี่ยวกันแล้วนอกจาก บางคนก็เริ่มเกี่ยวแล้วที่ปลูกช่วง มกรากุมภา ปลายธันวานะครับก็ บอก ตอนนี้ก็บ่นกัน <laughs> บอกว่าข้าวลด ข้าว ราคาตกนะครับตกยังควบเลยว่าตกว่า อย่าง จากเกวียนละหมื่นตอนนี้เหลือ 9,500 อย่างวันนี้ดูจาก หลายๆช่องที่อันนี้ก็ยังโซนพิจิตร กำแพงเพชร พิษณุโลกอุตรดิตถ์อย่างนี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่ 9,500 นะครับผมก็ยัง ตกมาเยอะเลยนะครับผมก็ หลายท่านก็กังวลอย่างเมื่อคืนได้คุยกับคุณตาคุณตาบอก ว่าใกล้จะได้เกี่ยวก็ราคาตกเลย เอาใจช่วยนะครับผม ของผมยังโชคดี รุ่นที่แล้วก็ยังได้หมื่นกว่านะครับผม แต่ข้าวเสีย รุ่นที่แล้วลง 95 นะครับผมเจอเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย กว่าจะคุมอยู่ได้กว่าจะฟื้นตัวมาก็ไม่ทันนะครับผมก็5ไร่ได้ไป2เกวียนนะครับผมก็ได้ ราคาช่วยหมื่นกว่าบาท ก็ยังพอได้ ค่าพันธุ์ข้าวค่า ปุ๋ยรอบนี้นะครับผม ก็ เสมอตัวนะครับ <laughs> ก็เสมอตัว ก็เหลือตังค์ ไม่เท่าไหร่กำไรนะครับก็ไม่คุ้มหน่อย นะครับผมถ้าเราทำแล้วไม่ดูแลมันก็เสี่ยงอันตราย นะครับเหนื่อยฟรีนะครับผม3เดือน4เดือนเงี้ยครับก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มเดี๋ยวอัปเดตให้ดูต่อเนื่องนะครับผมรู้สึกว่าเมฆไกลมาเรื่อยๆแล้วนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมเพื่อจะเพิ่มเติมแนะนำข้อมูลต่างๆก็ยินดีครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมเอามาปรับปรุง มาทำ ที่บ้านสวนนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ